สวัสดีครับ HengPLAY ครับ ล่าสุดทาง Samsung ได้มีการเปิดตัวโมเดลใหม่ล่าสุดนะครับ Galaxy S21 ซึ่งจะมีให้เลือกถึง 3 รุ่นนะครับ ก็จะมี Galaxy S21 Galaxy S21 Plus Galaxy S21 Ultra
เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลดีๆ อย่าลืมกดติดตามและกดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ
โดยที่ทั้ง 3 รุ่นนี้นะครับ ใช้กระจกหน้าจอเป็นกระจกกันรอย Gorilla Glass 7 ซึ่งเป็นเวอร์ชันสูงสุดของสมาร์ทโฟนนะครับ แล้วก็บอดี้ที่เป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ เวอร์ชันใหม่ มีความแข็งแรงมากๆครับ ทั้ง 3 รุ่นสามารถรองรับระบบ 5G ได้นะครับ โดยทั้ง 3 รุ่นมาพร้อมกับ CPU ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ Exynos 2100 ครับ ตัวนี้เนี่ยเป็น CPU ที่มีขนาดเล็กมากๆนะครับ ขนาด 5 นาโนเมตร แต่ได้ประสิทธิภาพที่สูงและประหยัดไฟครับ โดยที่ S21 นั้นนะครับ จะมาพร้อมกับลูกเล่นกล้องใหม่ๆนะครับ อย่างเช่น Director View ที่สามารถถ่ายด้วยกล้องหลังและกล้องหน้าพร้อมกันได้นะครับ และยังมี Preview ของเลนส์ต่างๆ ให้เราสามารถสลับได้อย่างรวดเร็วด้วยครับ ก็จะมีทั้ง Director View Walker View นะครับ ก็คือถ่ายไป สามารถพลิกมาดูตัวเองได้ด้วย และยังมีตัวเพิ่มประสิทธิภาพการถ่ายภาพระยะใกล้นะครับ ซึ่งก็คือ Focus Enhancer นะครับ ก็คือจะเป็นเหมือนคล้ายๆการถ่ายด้วยมาโคร เหมาะกับคนที่ถ่ายพระ ถ่ายอะไรที่มันชิ้นเล็กๆ มากๆนะครับ ชัดมากๆเลยนะครับ แล้วก็อีกลูกเล่นหนึ่งก็จะเป็นการถ่ายด้วย RAW file 12 บิตนะครับ ซึ่ง 12 บิตเนี่ยเป็นมาตรฐานขั้นต่ำของตัวกล้อง DSLR หรือกล้องใหญ่นะครับ ซึ่งก็จะบอกเป็นนัยๆว่า คุณสามารถใช้ S21 แทนกล้องใหญ่ได้ในระดับหนึ่งเลยล่ะครับ เดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงกันถึงความสามารถของตัว Ultra นะครับ ซึ่งตัว Ultra เนี่ยก็จะมีกล้องที่มีความละเอียดสูงถึง 108 ล้าน ซูมได้ไกลถึง 100 เท่านะครับ และทางนี้ยังมีเทคโนโลยีซูมล็อก เวลาที่เราซูมเข้าไปที่ 100 เท่าเนี่ย จะลดการสั่นไหวของตัวภาพนะครับ ซึ่งจะทำให้ภาพที่เราถ่ายออกมานั้นคมชัดมากขึ้นกว่ารุ่นเดิมนะครับ ทั้งนี้ตัว Ultra ยังมีเซ็นเซอร์รับแสงขนาดใหญ่ทำให้ภาพแสดงสีได้มากถึง 68,000 ล้านสีนะครับ ถือว่าเยอะที่สุดตั้งแต่ที่เคยมีมาเลยครับ ในส่วนของตัวหน้าจอนั้น สามารถเล่น refresh rate 120 Hz ได้ทั้งคู่นะครับสำหรับในตัวธรรมดาและตัว Plus เนี่ยจะใช้ 120 Hz บนหน้าจอ Full HD Plus นะครับ ใช้โดยที่ refresh rate เนี่ยจะปรับสามารถปรับแบบออโต้ได้นะครับ ปรับได้ตั้งแต่ 48 Hz จนไปถึง 120 Hz นะครับ ต่ำสุดคือ 48 สูงสุดคือ 120 นะครับ เพื่อให้เกิดการประหยัดไฟในเวลาที่เราไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ไม่ค่อยได้ใช้ภาพเคลื่อนไหวนะครับ ในส่วนของตัว Ultra นั้นสามารถทำ refresh rate ต่ำสุดได้ที่ 10 Hz สูงสุดที่ 120 Hz นะครับ ทางนี้ตัว Ultra เนี่ยสามารถใช้ 120 Hz บนจอความละเอียดสูงสุดได้ครับ ก็คือ Quad HD Plus นะครับ ตัวจอของทั้ง 3 รุ่นนะครับ สามารถสู้แสงสว่างได้ดีมากขึ้น เวลาที่ท่านออกไปกลางแสงแดดนะครับ โดยที่ Galaxy S21 และ S21 Plus เนี่ยอยู่ที่ 1,300 nit ของเดิม S20 จะทำไว้ที่ 1,200 nit นะครับ แล้วก็ตัว Ultra ครับสามารถทำความสว่างสูงสุดได้ที่ 1,500 nit เลยครับ และในความพิเศษของตัว body ของตัว Ultra นะครับ ก็จะให้กระจก Gorilla Glass 7 มาถึง 3 จุดนะครับ ก็คือกระจกหน้ากระจกหลัง และฝาครอบกล้องด้วยครับ ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่แข็งแรงสุดๆนะครับ แข็งแรงที่สุดในบรรดาสมาร์ทโฟน Samsung ด้วยกันเลยครับ ในส่วนของโปรโมชั่นการจองนะครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 28 มกราคมนะครับสำหรับท่านที่จองตัวธรรมดาและตัว plus เนี่ย จะได้ของแถมเพิ่มเติมเป็นของพรีเมียม 2 ชิ้นด้วยกันนะครับ ก็คือ Galaxy Smart Tag เป็นอุปกรณ์ชนิดใหม่ที่เอาไว้ผูกกับสิ่งของสำคัญของเรา เวลามันหายเราสามารถตามหาได้นะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งจะเป็นหูฟังไร้สายนะครับ Galaxy Buds Live สีขาวแถมให้กับลูกค้าที่สั่งจองเป็นตัว S21 และ S21 Plus นะครับ ในส่วนของท่านที่จองตัว Ultra เนี่ยจะได้เป็น Galaxy Buds Pro นะครับ เป็นหูฟังไร้สายตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งมีคุณสมบัติในการปรับทิศทางของเสียงให้มีความสมจริงมากขึ้น และมีการตัดเสียงอัตโนมัติในขณะที่เราพูดคุยกับคนอื่นได้ด้วยนะครับ และถึงแม้ในแพ็กเกจใหม่นี้จะไม่มีหัวชาร์จแถมมาแล้วก็ตามนะครับ แต่ลูกค้าไม่ต้องกังวลใจไปครับ ถ้าหากลูกค้าเข้ามาจองกับทางร้านเราเนี่ย ร้านเราจะมีหัวชาร์จขนาด 45 วัตต์แถมเพิ่มให้กับลูกค้าด้วยครับ ทั้ง 3 รุ่นนั้นไม่สามารถเพิ่ม SD card ได้นะครับ ในสล็อตนั้นจะสามารถใส่ซิมได้ 2 ซิม ทั้งนี้นะครับ Samsung ยังมีโปรโมชั่นพิเศษให้กับลูกค้านะครับ ก็คือสามารถนำเครื่องเก่ามาแลกเครื่องใหม่ได้ ลูกค้าอาจจะเคยได้ยินโปรนี้กันมาบ้างแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยจะต้องใช้เครื่องเก่า 1 เครื่องเพื่อแลกกับเครื่องใหม่อีก 1 เครื่องนะครับ แต่ตอนนี้ขยายสิทธิพิเศษมากๆ ก็คือลูกค้าสามารถนำเครื่องเก่ามาถึง 3 เครื่องเพื่อแลกกับเครื่องใหม่ของเราไปเลยครับผม ส่วนราคาของเครื่องเก่านั้นจะได้มากน้อยเท่าไหร่ ลองเข้าไปประเมินกันที่หน้าเว็บนี้กันดูนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับ หากท่านไหนที่ต้องการสนับสนุนผม อยากซื้อกับผม ติดต่อเข้ามาตามช่องทางนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดถูกใจ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งกริ๊งๆด้วยนะครับ